โอเคครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาส่งหนูนะครับ ที่นี่นะครับเป็นส่งหนู หนูเนื้อนะครับให้กับลูกฟาร์มที่นี่นะครับให้กับตัวแทนของเรานะครับ ที่เปิดตัวที่นี่ครับ ตอนแรกพี่เขาโทรไปหาผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราจะมาส่งดีไหมนะครับเขาโทรไปเขาว่าผมไม่มีอะไรพี่ผมอยากทดลองโอเค ใจวัดใจครับวันนี้เราก็มาส่งนะฮะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เซฟล็อกกุญแจไว้ด้วยนะฮะเนี่ยนี่สำคัญมากครับมันคืออะไรเอาละครับมันคืออะไรครับเราคอยดูนะฮะมันเป็นอะไรนะเราก็คอยดูนะฮะโอ้ นี่มันคือโอ้ my god อันนี้มันคืออะไรครับ
หลามไฮโปครับ
หลามไฮโปครับหลามไฮโปอันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆมันสีออกเหลืองๆอะเนาะบักลาเบาล้าหูจักบักลาเอ้ยบักลาบักลาบักลานี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือลูกครับโอ้โหผมเหมือน
ครับ
ถ้าผมบอกก็คือเหมือนกระปอมบ้านผมนี่แหละครับเท่ากระปอมเลยฮะเนี่ยมันจะมีสีเขียวกับสีแดงจริงมันก็เป็นนี่จังเลยแต่ไม่กล้านะฮะโอ้สุดยอดครับเนี่ย
ครับ ถ้ารักแล้วจะมีความสุขครับ
นี่ครับนี่ครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแรงกรุงเทพเสมอไปในบ้านนอกเรา
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เรากำลังเดินทางนะครับไปส่งหนูนะครับ ให้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับวันนี้เราก็กำลังออกเดินทางไปนะครับก็วันนี้จะส่งประมาณ2เจ้านะฮะแล้วก็เราก็มีแพลนที่จะไปส่งลำพูนนะครับสกลนคร แล้วก็ศรีสะเกษนะครับเราก็มีหลายพื้นที่ที่จะไปบุรีรัมย์ก็มีนะครับตอนนี้เราก็ กำลังตีนะครับตลาดนะครับในส่วนของหนูเนื้อนะครับตอนนี้นะครับก็จะครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็คนที่รับหนูไปไม่ต้องกังวลว่ามีหนูขายทั้งปีเพราะเรามีสต็อกไว้2ตัน3ตันนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่กล้าเปิดเนื่องจากเราไม่มีหนูแต่รอบนี้เรามีแล้วนะครับก็รอดูตอนต่อไปนะครับ ทางเดินทางไปที่ อำเภอบ้านไร่นะฮะจังหวัดอุทัยนะครับ อุทัยธานีนะครับวันนี้ก็ มาส่งหนูเนื้อนะครับมาส่งหนูเนื้อนะครับที่ นะครับ FC นะครับอยากขายหนูนะครับเราก็จัดให้วันนี้ครับมาส่งให้ถึงที่เลยนะครับเขาอยากลองดูว่าเขาจะขายเป็นยังไงนะฮะเราค่อยไปติดตามชมตอนต่อไปนะครับ สองคนหน้าสองคนหลังนะครับ ใครข้างหน้าข้างหลังนะครับ หน้ารับก่อนนะครับ
ตามเลยครับ
เข้าไปในบ้านเลยนะเดี๋ยวนี้เข้าบ้านเลย
ครับในบ้านได้เลยครับไปเลยครับ
จะได้รถ
เอาตรงนี้เลยนะ
สี่ไซส์
สี่ไซส์ครับ
ไซส์นี้เป็นไซส์อันนี้เป็นไซส์ 150นะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นไซส์ 180เอ้ยฝั่งนี้เป็นไซส์180ไม่มั่นใจครับฝั่งนี้เป็น200ฝั่งนี้
ครับ มีราคาติดไว้หมดนะพี่
จะเป็น 250 ราคาติดได้หมดแล้วเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงครับ
โอเคครับผม
แล้วตอนนี้ในการขายของพี่ก็คือขายตามราคาที่ผมติ๊กไว้ให้นั่นแหละครับ
ครับผมครับ
เนาะบวกลบคูณหารกันแล้วเลยพี่ว่าจะเอากำไรเท่าไหร่ดีกว่า
ครับผมพี่ผมไม่มากขอให้แค่ผมได้เลิกจากพี่
ใช่ครับบวกลบคูณหารกำไรตัวเองว่าจากราคาที่ขายเขาขอลดอาจจะได้5
ครับ
บาท10 บาท20 บาทแล้วแต่ว่าเพราะว่าราคานี้มันก็บวกให้เรียบร้อยแล้วอยู่ที่พี่ว่าจะเอาลูกค้าใครกับคนไหนหรือไม่เอานะครับ
ไอ้ตรงครับ ครับพี่ ใช่ครับ ถ้าเอาผมเอามาซื้อผมทีสองแพ็คสามแพ็คผมก็จะลดให้เพื่อที่เอายอดจำหน่าย
โอเคประมาณนั้น ใช่เราจำหน่ายเราก็ขายส่งไปก็ได้
ครับ ยอดจำหน่ายครับ
ตัวนี้ครับอันนี้ข้างบนมันจะติดกระสอบไม่เอากระสอบปกไว้นะครับ
ครับได้
จริงกระสอบต้องซักก่อนให้มันหมดขุยก่อน
ได้ครับ
ปกมันเย็นนะครับอันนี้ก็คือหนูนี่ครับ
ครับ
ราคาจะติ๊กแบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีไซส์อันนี้เป็น original อันนี้เป็นสมุนไพรตอนนี้เป็น original อย่างเดียวคือกลุ่มนี้แค่เดียวมันจะมีนี่ครับ150
อ๋อพี่ติ๊กไว้
180 200 250
ครับ
300เนาะมันจะมีไซส์เนี่ยติ๊กสีแดงตรงไหนคือราคาตรงนั้น
ครับ ครับผมสีแดงตรงไหนครับ
นะครับประมาณนั้น ใช่ครับบางตัวก็ติ๊กสีดำ
ครับคือตรง
เห็นไหมครับ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะฮะจังหวัดนะครับอุทัยธานีใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาส่งหนูนะครับที่นี่นะครับเป็นส่งหนู หนูเนื้อนะครับให้กับลูกฟาร์มที่นี่นะครับให้กับตัวแทนของเรานะครับที่เปิดตัวที่นี่ครับตอนแรกพี่เขาโทรไปหาผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราจะมาส่งดีไหมนะครับเขาโทรไปเขาว่าผมไม่มีอะไรพี่ผมอยากทดลองโอเค ใจวัดใจครับวันนี้เราก็มาส่งนะฮะแล้วก็พอมาดูพื้นที่ที่เขาอยู่นี่ฮะผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากครับเขาเลี้ยงสัตว์แปลกไว้หลายอย่างมากครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าที่ผมมาส่งหนูครับผมตอนนี้พี่แกก็มีความสามารถอะไรเยอะๆครับแต่ว่าแกอยากเบื่อครับเบื่อกรุงเทพแกอยากอยู่ที่บ้านเดี๋ยวไงไปแนะนำรู้จักกับพี่แกครับนี่ฝั่งนี้สวัสดีครับพี่
ครับผม ครับพี่สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ผมบ๊อบครับผม
ชื่อพี่บ๊อบ
ครับ
พี่บ๊อบครับที่นี่อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่อุทัยธานีครับผมอำเภอบ้านไร่
อุทัยที่นี่ เอาหมู่บ้านก่อนพี่
เอาหมู่บ้านก็คือว่าบ้านไร่อะครับเขาว่าน
บ้านเขาว่าน
บ้านเขาว่านครับ
ตำบลครับ
ตำบลบ้านใหม่คลองเคียนครับ
ตำบลบ้านใหม่คลองเคียนอำเภอ
อำเภอบ้านไร่
บ้าน จังหวัด
อุทัยธานีครับ
อุทัยธานีตรงนี้เข้ามาก็ผมมากับเป็นบ้านไร่จริงๆเข้ามาแล้วก็เข้ามาในดงภูเขาอ้อมข้างเนี้ยผมรู้สึกแบบตื่นเต้นครับมันรู้สึกว่าโอเคมากๆเพราะว่ามันบรรยากาศค่อนข้างดีแล้วที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นนะครับที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือสัตว์ที่แกเลี้ยงครับจริงๆก็คือไม่แปลกสำหรับคนทั่วไปแต่แปลกสำหรับผมเพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะฮะผมไม่เคยเห็นอันนี้ผมเห็นคนเลี้ยงจริงๆตัวเป็นนะครับพี่รบกวนพาผมไปดูหน่อยพี่เลี้ยงอะไรไว้บ้างครับผม
บ้านไร่ครับ <laughs> ดีมากครับผม ได้ครับผมก็จะมีงูครับผม
ไปครับ นี่ฮะมีอะไรบ้างครับไปดูก่อนครับตอนนี้ครับเอาอันแรกก่อนพี่อันแรกครับฝั่งนี้ข้างนอกบ้านก่อนพี่อย่าเพิ่งเข้าไปตัวนั้น
ข้างนอกของนี้นะ
อันนั้นไว้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับ
เซอร์ไพรส์นะฮะ
ก็จะเป็นอีกัวน่า red แดงครับผม
นี่อุยกันนะครับอันนี้คือติดมาจากกรุงเทพครับ
ติดมาจากกรุงเทพ
ปกติที่แอบเลี้ยงที่โน่นแล้วใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกัวน่านะครับ
เลี้ยงแล้วก็มีคนกลัว ตกใจหลายๆคนครับ
ครับผม
<laughs>
ดึงออกยากได้ไหมเนาะ มันไม่ยอมออกมานะครับเอาชิปเอาออกได้ครับตอนนี้
เทแล้วเทแล้วเทแล้วครับ
ลูก
อ๋อ
ไม่ออกมา มันต้องทำที่ฝาเปิดใหญ่ๆนะพี่เนาะแล้วเราก็จับง่าย
ใช่ครับแต่ต้องทำให้ใหม่เพราะว่าเริ่มจากไม่มีครับพี่
ๆนี่ครับ
มา
ตัวแม่
<laughs>
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวแม่ครับ
อ๋อตัวแม่พันธุ์
ครับผม
นี่แม่พันธุ์ครับเนี่ยอันนี้ให้ลูกเลี้ยงครับเนี่ย
ตัวนี้ ให้ลูกแล้วครับ
โอ้โหดูสวยมากเลยครับเขากัดไหมเนี่ยผมจับได้ไหม
ให้ลูกได้มาแล้ว ไม่ครับไม่ครับ
โอ้ยบักลาบักลาเบาล้าหูจักบักลาเอ้ยบักลาบักลาบักลานี่ครับนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับนี่เขากองวัวสวยมากครับดูดิครับ
ครับ
อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้เข้าปีที่สองปีที่สามแล้วครับ
ปีที่2ปีที่3เขาโตได้อีกไหมหรือโตได้เท่านี้พี่
ครับ ได้ครับโตได้อีกครับก็
อ๋อเหรอครับ
ก็ประมาณเท่าโต๊ะนะพี่
เหรอ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่จะใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่ที่การเลี้ยงดูแสงแดดแล้วก็อาหาร อย่างเงี้ยครับ
แต่ก่อนเลี้ยงเทพไม่ค่อยมีที่เนี้ยแต่นี้มันเจอธรรมชาติตัวจริงเขาก็โอเคมากครับ
ครับผมครับ ถูกใจเลยครับ
ผมจับกัดไหมเนี่ย
ได้ครับไม่
นี่ครับนี่ครับโอ้ยครับนี่ครับโอ้ยยังไงลูกยังไงลูก
<laughs>
อะไรลูกอะไรลูกใจเย็นใจเย็นลูกนี่ครับ
อืม
นี่ครับโอเคแล้วตอนนี้ครับได้ข่าวว่าเพาะได้แล้วด้วย
ได้แล้วครับผมได้แล้ว
ไหนพาไปดูลูกหน่อยครับเป็นยังไงครับเอาลูกโอ้
ได้ครับ
<laughs> ขึ้นหัวอย่างเดียวเลย <laughs> เอาโอ้ยไม่ไปเลยนะพี่
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
เฮ้ยระวังมันหนีนะพี่
ไม่ครับไม่ครับ
เข้าป่าเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอ็งเนี่ย
<laughs>
โอ้เยี่ยมมากเลยไปครับ
ปล่อยได้ครับ
โอ้เยี่ยมครับ
ไม่หนีไปไหนแต่มันจะมาเข้ากรงหนูเนี่ย
เดี๋ยวไม่มีอะไรหรอกกลับมาเดี๋ยวหายนะฮะเดี๋ยวเราเอาขึ้นกรงเลยดีกว่า
ครับ
นี่ครับต่อไปครับมาดูครับนี่เขาเพาะลูกได้ด้วยมาดูลูกครับเนี่ย ตื่นเต้นครับอันนี้ก็คือเราพักเรื่องหนูไปสักนิดนึงนะฮะ เรื่องหนูเราไม่คุยวันนี้มาคุยเรื่องพวกนี้ดีกว่าครับนี่ ครับอันนี้คือลูกครับโอ้โหผมเหมือน
ครับ
ถ้าผมบอกก็คือเหมือนกับปอมบ้านผมนี่แหละครับเท่ากับปอมเลยฮะเนี่ยมันจะมีสีเขียวกับสีแดงจริงมันก็เป็นพันธุ์สีแดงใช่พี่
ครับ สีแดงครับเพราะว่าพ่อแดงแม่แดง
มัน อ๋อมันเป็นอีกัวน่าธรรมดาเนาะ
ครับครับ
อีกัวน่าที่สายพันธุ์แบบกินพืชเนาะ
ครับ
พวกนี้ไม่กินสัตว์นะพี่เนาะ
ไม่ครับ
เลี้ยงง่าย
ไม่ครับผม
ก็คืออาหารมีอะไรบ้างอาหารมีอะไรบ้างพี่อาหาร
ไม่กินแมลง อาหารผมจะให้เป็นแครอทฟักทองผักบุ้ง
แครอทฟักทอง ผักบุ้ง
ครับผมคือหลัก
ไอ้หลักๆก็คือให้ได้ทุกวันหรือว่าให้เป็นบางวันพวกแครอทฟักทองผักบุ้งเนี่ยฮะ
ๆผมให้อยู่ทุกวันครับเพราะว่าเขาจะชอบ
ให้ทุกวันเลยเขาจะชอบ
เขาจะได้กินกินเยอะก็ต่อเมื่อแสงแดดดีอะไรดี
หัวอาหารอะไรกินไหมเนี่ยครับ
ไม่ครับไม่ต้องอันจะเป็นแต่จริงๆว่าตามที่เขาเลี้ยงก็จะมีอาหารเม็ดแต่อาหารเม็ดมันก็เหมือนว่ามันจะเพิ่มต้นทุนแล้วก็ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะครับแต่ว่า ผักอะไรก็คือว่าคุณค่ามันมีในตัวอยู่แล้ว
โอเคครับผม
ครับผม
เราไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงอะไรที่มันใช้ตังค์
ครับ
อันนี้ข้างบ้านมีเยอะแยะผักบุ้ง
ครับผมปลูกเก็บเอาเองครับ
<laughs> โอเคแครอทไอ้พวกนั้นเนาะพวกไอ้อะไรนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับฟักทอง
แตงฟักทองแตงกวา
ได้หมดครับ
โอ้ลูกไปลูกลูกลูกเอาลงไปลูกลงไปลูกลงไปลูกลงลูกอย่าขึ้นมาลูก
<laughs> จะไปด้วยครับ
จะไปด้วยโอ้อยากไปกับพ่อเหรอลูก
<laughs>
ดูตัวผู้ตัวเมียดูไงครับเนี่ย
ก็จะมีวิธีดูก็จะดูที่กกครับ
นะครับ
กกตรงนี้ครับเนี่ยอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับถ้าผมคาดว่านะเพราะเขาจะมีอัณฑะอยู่ตรงเนี้ย
โอเคถ้าตัวเมียเหรอครับพี่
ครับตัวเมียจะไม่มีอัณฑะครับ
จะไม่มีอะไรไม่มีแฉกเลย
ใช่ครับตัวเมียจะเห็นเป็นว่าเป็นรูดๆไป อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้ครับ
โอ้โห ตัวผู้ต่อไปครับจับดูตัวเมียให้ดูเจอตัวเมียอย่างนี้ต้องสอนนิดนึงครับเป็นอาจารย์นะวันนี้ครับ
ใช่ ครับ ครับ <laughs>
ตัวจริงครับตอนนี้แกใจรักนะครับ นี่
ก็ตัวผู้ครับส่วนมากจะได้ตัวผู้เยอะครับ
ตัวผู้ ตัวผู้เยอะเนาะหาตัวเมียไม่เจอครับอยากเจอตัวเมียครับตอนนี้หาเจอหาเจอครับ หาเจอ
ประมาณนี้ครับตัวเมีย
อ๋อ
ครับจะไม่มี
จะไม่มี
ครับจะไม่มีอัณฑะแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือว่าปิดไฟแล้วเอาไฟส่อง ถ้าส่องไปเราจะเห็นเลยครับจะเห็นว่าจะเป็นมีจุดกับไม่มีจุด
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ครับ
โอเคถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยมีจำหน่ายไหมเนี่ย
มีจำหน่ายครับผม
โอเคครับราคาก็ติดต่อมาได้นะครับ
สำหรับ ได้ครับถ้ารักจริงลดราคาให้ฟรีเลยได้ครับ
โอเค โอ้โหสุดยอดครับอันนี้คือนะครับ
<laughs>
นี่ฮะอันนี้คือจริงๆก็เป็นสัตว์ที่ เลี้ยงมานานแล้วฮะแต่ว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มเนาะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ผมเห็นผมตื่นเต้นผมอยากได้ครับ <laughs> โอเคครับมีอีกสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับตัวหนึ่งครับอันนี้เป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดีแต่ว่าไม่น่าเชื่อจะอยู่กับพี่เขาแต่ว่าตรงนี้ครับเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะหายากครับนี่ครับมาดูครับ
<laughs> เรื่องใจเรื่องใจรัก
ประมาณ600ค่ะ
นี่ครับ มาดูครับมาดูครับมาดูครับนี่ฮะอันนี้ก็คือเก็บไว้ในตู้เซฟล็อกกุญแจไว้ด้วยนะฮะเนี่ยนี่สำคัญมากครับมันคืออะไรเอาละครับมันคืออะไรครับเราคอยดูนะฮะมันเป็นอะไรนะเราก็คอยดูนะฮะโอ้
ครับ <laughs>
นี่มันคือโอ้ my god อันนี้มันคืออะไรครับ
หลามไฮโปครับ
หลามไฮโปครับหลามไฮโปอันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆมันสีออกเหลืองๆอะเนาะ
ครับตอนนี้เขาจะลอกคราบสีก็เลยเข้มหน่อย
อ๋อสีลอกคราบเข้มหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่แต่พอเขาลอกคราบออกไปปุ๊บก็จะหอม
นี่
สวยเลยครับเหลืองเหมือนกล้วย
เหลืองเหมือนกล้วยเลย
ครับ จะเหมือนกล้วยเลย
อันนี้ของแท้นะครับสายพันธุ์แท้เลย
ของแท้ครับ
พี่ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมหน่อยพี่เลี้ยงสัตว์พวกนี้ครับมันเป็นสัตว์คุ้มครองพวกเนี้ยมันสามารถเลี้ยงได้หรือพี่
ได้ครับ เลี้ยงได้ครับมันอยู่ที่ถ้าเราทำไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
คือเราก็จะไปขออนุญาตการเลี้ยง ที่กรมป่าไม้
ครับผม จริงๆคือเนี่ยเราไม่ได้ไปจับมาจากธรรมชาติแต่เราคือซื้อมาจากฟาร์ม
ไม่ใช่ครับมาจาก ฟาร์มครับฟาร์มเพาะครับผม
เพาะนี่ครับ
ได้มาจากฟาร์มเพาะครับ
อันนี้เป็นงูให้เราพี่เคยเพาะแล้วได้ลูกมันไหมพี่
อ๋อตัวนี้คือปีแรกครับ
ปีแรก
ครับ คือว่าครั้งแรกที่ว่าพยายามจะเอาลูก
อ๋อ
ก็เลยต้องมาอยู่ที่เนี่ยแหละครับ เพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพทำลำบากครับ
อ๋อ อ๋อเลี้ยงไม่ได้ที่โน่นครับอันตรายไม่มีคนให้เลี้ยง
ครับ ครับทำจะเลี้ยงแล้วก็ทำลำบากครับ
มันต้องมีพื้นที่จริงๆโอเคนี่ครับอันนี้ตัวเจียนก็คืออันเดียวกันสายพันธุ์เดียวกัน
<laughs> ครับผม อันนี้จะเป็น
นี่ฮะ
เหลือมไทเกอร์
เหลือมไทเกอร์
ครับ
นี่ครับเหลือมไทเกอร์ครับผมต้องอยู่ห่างก่อนครับตอนนี้ผมรู้สึกจับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยตึ๊บตับตึ๊บตับตอนนี้ครับ
เป็นเหลือมไทเกอร์ <laughs> เหลือม
คือที่ฟาร์มผมเป็นเหลือมธรรมดาครับไม่เหลืองเงี้ยครับก็คือประมาณปีหนึ่งประมาณสัก 40ตัวที่เข้ามาฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับเหลือมธรรมดาผมก็มีแต่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ ครับ แต่ว่าของผมเหลือมผมเนี่ยออกคล้ายๆสติ๊กนิดนึงครับคือว่าลายเขาจะไม่เหมือน
ครับ
ลายเขาจะเป็นเส้นครับ ก็คือว่ามันจะแปลก ไม่เหมือนของธรรมชาติครับเห็นไหมครับ
โดยทั่วไปที่เขาจำหน่ายครับตัวลูกมันออกมาหรือตัวเท่านี้ราคาเท่าไหร่พี่ที่
ก็เปิดขึ้นที่หลักพันครับ
หลักพันใช่ไหมครับ
ครับหลักพันครับ
โอ้
แล้วถ้าออกมาปุ๊บของแต่ละตัวเนี่ยคือว่าเขาจะเรียกว่าลูกเทพ
ลูกเทพ
คอกหนึ่งจะมีลูกเทพติดมาประมาณ3-4ตัว
ครับผม
คือลายจะไม่เหมือนกัน มันจะแตกต่างไป
ครับผม
บางทีก็อาจจะเป็นรูปหัวใจบางทีอาจจะเป็นรูปคนยิ้ม เพราะว่าลายเขาจะไม่เหมือนกันครับเขาจะแตกแขนงไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับโอเควิธีการเลี้ยงพี่เอาอย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอันนี้คือคนที่เลี้ยงหนูก็ดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่เลี้ยงอะไรก็ดูนะครับว่าตอนนี้คือเราเลี้ยงสัตว์เราก็สามารถเลี้ยงได้หลายๆอย่างครับก็อันนี้ก็เป็นอาจารย์ผมอีกท่านหนึ่งนะฮะที่วันนี้มาส่งหนูกลายเป็นมาเรียนรู้วิชาจากแกเลยนะฮะ
ครับ ครับ <laughs> ครับเลี้ยงเพราะใจรัก
วิธีการเลี้ยงเนี่ยฮะ ในการให้อาหารครับกี่วันให้อาหารครั้งหนึ่งครับ
ครับ ก็ถ้าเล็กๆก็ต้องดูเขาอะครับเราอยากให้เขาโตก็อยู่ที่เราให้เขาจะกินได้เรื่อย
ครับ
ก็อยู่ที่ทุนเราด้วยเราอยากให้เขาใหญ่เราก็ให้เขาเยอะ
ครับ ครับ
แต่หลักๆคือเขากินเขาก็อาทิตย์หนึ่งให้ทีนึงพอเริ่มโตปุ๊บก็จะเลื่อน กลายเป็นครึ่งเดือนทีนึง อย่างเงี้ยครับ
แล้วให้ครั้งหนึ่งให้เยอะไหมครับให้อะไรครับ
ไม่เยอะครับ ก็แล้วแต่ถ้าเรารักก็ให้เขากินจนอิ่มอะ คือเขาจะกินได้เรื่อยๆแต่หลักๆก็คือว่าผมก็จะให้ลูกเจี๊ยบแช่แล้วก็ซี่โครงไก่นี่ก็เพื่อเสริมให้เขามีแคลเซียม ครับและ
ลูกเจี๊ยบกี่ตัวครับต่อรอบเนี่ย
ต่อรอบก็คือว่าเรื่อยๆครับแต่ผมให้อยู่ทุกที5 ถึง 10ตัว
โอ้เยอะอยู่นะครับเนี่ย
ครับ5 ถึง 10ตัวต่อมื้อ
5 ใน 10ตัวต่อมื้อราคาเท่าไหร่ครับตก
ก็ตกตัวละ3 บาทครับ
โอ้ยสบาย
<laughs> เจี๊ยบตกตัวละ3 บาทครับ
3 บาทอาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่ง
ครับผม
โอ้วันก็30 บาท
ครับผม
ตายผมให้สักอาทิตย์ <laughs> โอเคครับนี่อันนี้เป็นความรู้เล็กน้อย
<laughs> ครับ
อันนี้คือมันจะมีอีกกี่เดือนถึงจะมีลูกครับเนี่ย
ก็ต้องให้อายุได้นะครับอายุก็ตัวเมียก็น่าจะสักประมาณ3 ปีขึ้น
ตัวปีตัวเมียต้อง3 ปีขึ้นตัวผู้
ครับ ก็ประมาณปีกว่าก็ได้แล้วครับถ้าเป็นตัวผู้
ปีกว่าก็ได้
ใช่ครับ
ผสมพันธุ์ออกฟองออกหนูไอ้ลูกมันออก
เป็นฟองครับ
กี่ลูกครับกี่ลูกประมาณ
ก็อยู่ที่สุขภาพเขาถ้าเขาสุขภาพดีก็อาจจะ4 5 10ขึ้นฟอง
โอ
ครับ
้
แต่ถ้าเขาแบบว่าไม่พร้อมเป็นแม่อะไรเงี้ยครับก็จะมีปัญหาบางคนก็เอาพาเอาเขาไปทับไวเกินไปอย่างเงี้ยครับ
ปีหนึ่งกี่รอบครับปีหนึ่งเนี่ยครับ
ปีละรอบครับมีเป็นฤดูครับ
โอ้โหแสดงว่าปีละรอบมันก็ผมว่าค่อนข้างจะน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าถ้าหลักพันมันจะต่ำไปเลยเนี่ยครับราคาที่เราขายเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ปีละรอบ
แต่ผมเห็นเขาขายพวกเนี้ยมันโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ราคามันไม่ธรรมดาครับ
ใช่ครับอยู่ที่ว่ากลุ่มคนเลี้ยงก็อย่างผมถ้าผมรักราคาเท่าไหร่ผมก็ซื้อ
อืม
ครับถ้าผมเลี้ยงพอรัก
โอเคลายแตกต่างกันเอาไม่มีสองลายนี่ลาย
ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็นลายของ tiger เขาเรียกว่า
tiger
tiger ลายผีเสื้อ ครับผมจะเป็นลายผีเสื้อจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ครับพอถ้าผสมได้ออกมาก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนก็เลยต้องลุ้นกันเอา
โอเคแต่ข้างล่างเป็นไฮอะไรนะ
ใช่ลุ้น ครับผมไฮโปครับ
ไฮโปครับนี่เป็นไฮโปนะครับ
ครับ ข้างล่างจะเป็นหลามไฮโป
ลามไฮโปนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ
ครับ เป็นหลามไฮโปครับ
เขาค่อนข้างเชื่องเนาะ
เชื่องครับเพราะว่าเราผมจับแล้วก็อะไรตลอดเพราะว่าผมรัก มีความสุขที่ได้จับได้เห็น
โอเคครับผม
ครับ
พี่ถ้ามีคนสนใจอะพี่อยากมาชมเนี่ยงูตัวจริงๆงูหลามไฮโปหรือ
ได้ครับผม มาครับมาครับยินดี
อะไรเรียกอะไรอีกัวน่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้พี่
ได้ครับยินดีให้ความรู้เลยครับพี่
อยู่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่อีกรอบนึง
อยู่ที่ จังหวัดอุทัยธานีครับ
อยู่หมู่บ้านก่อนพี่
หมู่บ้าน เขาว่านครับผมหมู่บ้านเขาว่าน
หมู่บ้านเขาว่านตำบลครับ
ตำบลบ้านใหม่ของเคียนครับ
ตำบลบ้านใหม่คลองเคียน
ครับ
อำเภอครับ
บ้านไร่ครับ
อำเภอบ้านไร่
ครับ
จังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานีครับ
ก่อนไปพี่จับหนูมาคล้องคอพี่ได้ไหม
โอ้โหสบายครับ
อ๋อ
<laughs>
คล้องคอเลยครับคล้องคอดูสิครับ
ครับ พอทุกทีก็จะจับออกมาเล่นทุกเย็น ครับเพื่อสร้างความคุ้นเคย
เออผมขนลุกอ่ะ
<laughs> สร้างความคุ้นเคยครับ
อยากนะครับอยากมีโมเมนต์นี้จังเลยแต่ไม่กล้านะฮะโอ้สุดยอดครับเนี่ย
<laughs> ถ้ารักแล้วจะมีความสุขครับ
นี่ครับนี่ครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแรงกรุงเทพเสมอไปในบ้านนอกเราก็เลี้ยงได้แล้วครับตอนนี้ก็หาดูกันได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
โอเคครับถ้าคนสนใจก็สามารถติดต่อเยี่ยมชมได้ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ครับผม092ครับ
092ครับ
271ครับ
271ครับ
1747ครับ
1747ท่านใดที่อยากมาชมหนู
<laughs>
อยากมาชมหนูที่นี่อยากมารับหนูเนื้อที่นี่นะครับผมมาส่งไว้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อยากมาดูงูอยากมาดูอีกัวน่านะครับ
ครับ
อยาก ได้ไปเลี้ยงนะครับก็ติดต่อพี่แกได้
ใช่ ยินดีให้ความรู้ครับ
คือตอนนี้พี่แกเพาะไม่ได้แต่แกก็มีฟาร์มที่สามารถไปเอามาให้เราได้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอประเทศกับพี่อะไรครับ
ครับพี่บ๊อบครับ
พี่บ๊อบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีลูกไปแล้วนะสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบา
<laughs>
ย
กด subscribe ให้หรือยัง